พูดให้ความรู้นะครับ ก็ จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการนอนไม่หลับนะครับ การนอนไม่หลับในเรื่อง ที่เกี่ยวกับเรื่องของคัมภีร์แพทย์แผนไทยนะครับนะ ผมขอสไลด์ถัดไปเลยครับ อยู่ตรงนี้ก่อน ผมถามทุกท่านว่า ท่านเห็นสไลด์นี้ท่านคิดถึงอะไร มันแปลผลอะไรได้บ้าง ลองนะสไลด์นี้นะครับ ตัวภาพเนี่ยนะครับเป็นภาพในการทดลองหนึ่งครับเขาทดลองในคุณหมอที่อยู่เวรกับคุณหมอที่ไม่ได้อยู่เวรนะครับ ด้านบนคือคุณหมอที่เข้าเวรดึกกับด้านล่างคือคุณหมอที่อยู่เวรปกตินะครับ แล้วเขาจะดูอะไรนะครับเขาจะดูกระบวนการตอบสนอง นะครับเขาจะดูกระบวนการตอบสนองนะครับ ถ้าใครเคยขับใครเคยสอบใบขับขี่ครับก็จะรู้จะคุ้นชินว่าเอ๊ะ ตอนสอบใบขับขี่จะมีการ สอบเรื่องการตอบสนองใช่ไหมครับไฟเขียวไฟแดงแล้วเหยียบเบรกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาใช้วิธีการเดียวกันครับแต่ทำซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับทำซ้ำๆไปเรื่อยๆนะฮะ สิ่งที่เขาพบก็คือว่านะครับคุณหมอที่อยู่เวรดึกนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละคุณหมออยู่เวรดึกเนี่ยไม่ได้นอนหรอกนะครับหรือนอนไม่เต็มที่นอนไม่เพียงพอนะครับเขาพบว่าคุณหมอที่อยู่เวรดึกจะมีช่วงระยะเวลาที่ กดตัวนี้นะครับในครั้งหลังๆออกมาเนี่ยเพิ่มขึ้นและมีบางช่วงเนี่ยสูงมากถึง4วินาที นะ ถ้าเราคิดว่า นะครับเราขับรถนะครับด้วยความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ การที่เรารู้สึกตัวช้าไป4วินาทีอะไรจะเกิดขึ้น นะครับอันนี้คือปัญหาของการที่เรานอนไม่พอนะครับส่วนคุณหมอที่อยู่เวรปกตินอนพักผ่อนเพียงพอจะเห็นว่าช่วงระยะเวลาตอบสนองอยู่ที่ประมาณ 0.2 ถึง 0.4 วินาทีเท่านั้นเองนะฮะซึ่งเป็นสิ่งปกติที่ทำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกราฟเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าถ้าเรานอนไม่พอ นะครับหรือเรามีปัญหาการนอนเนี่ยเราจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสิ่งที่เห็นง่ายๆคือการตอบสนองของร่างกายเนี่ยจะแย่ลงนะครับและจะแย่ลงอย่างมากด้วยนะครับขออนุญาตเป็นสไลด์ถัดไปครับ นะ สไลด์นี้นะครับเป็นการ สำรวจนะครับข้อมูล ในคุณผู้หญิงนะฮะประมาณ 600,000 กว่าคนนะครับ กราฟนี้แสดงให้เห็นอะไรครับนะฮะ จะแสดงส่วนแนวนอนเนี่ยนะครับคือชั่วโมงการนอน ระยะเวลาการนอนนะครับระยะเวลาการนอนนะฮะส่วนแนวตั้งนี่คือค่าดัชนีมวลกายหรือค่า body weight นะครับ body weight ก็คือเอาน้ำหนักตั้งแล้วหารด้วยส่วนสูงนะครับสิ่งที่เราพบก็คือนะฮะยิ่งถ้านอนน้อยๆนะครับ3ชั่วโมง4ชั่วโมง5ชั่วโมงนะครับ ค่า ไอ้ค่า body weight หรือค่าดัชนีมวลกายเนี่ยจะค่อนข้างสูง นะฮะจะค่อนข้างสูงเนื่องจากว่าการนอนเนี่ยครับทำให้ตัว metabolite เนี่ยนะครับดีขึ้นนะครับ ทำให้ตัว metabolite ดีขึ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยใครที่นอนน้อยหรือไม่ได้นอนนะครับการเผาผลาญนะฮะอาหารหรือเผาผลาญตัว เรื่องของไขมันนะครับก็จะแย่ลงนะฮะก็จะแย่ลงสิ่งที่จะเห็นก็คือว่าน้ำหนักมันจะเพิ่มนะฮะ อีกอันนึงนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญในกลุ่มคนไข้ที่เป็นพวกคนไข้ กลุ่มโรคที่ต้องรักษาต่อเนื่องหรือโรคเรื้อรังนะครับพวก metabolic syndrome นะอย่างคนไข้เบาหวานคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของไขมันนะครับถ้าระยะการนอนไม่พอนะครับระยะการนอนไม่พอจะเกิดปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นครับมีระดับไขมันในเลือดสูงคุมระดับน้ำตาลไม่ได้ ในทางกลับกันนะครับถ้านอนเกินไป นอนเยอะก็ไม่ดีนะฮะนอนน้อยก็ไม่ดีในกรณีนี้เราบอกว่านอนน้อยเนี่ยมันทำให้อ้วนนี่เราสำรวจจากคนประมาณ 600,000 คนโดยคนผู้หญิงนะแต่ในขณะเดียวกันถ้ามองกลับไปถ้าเรา นอนเยอะเกินไปอ่ะนอนเยอะเกินไปก็แสดงว่าจะดีไม่ดีนะฮะการนอนเยอะเกินไปจะเห็นว่าระดับ นะฮะน้ำหนักมัน ค่อยๆสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการนอนเนี่ยนะครับมันต้องมีระยะเวลาที่พอดีกับแต่ละคนนะครับนะฮะโดยระยะที่พอดีเนี่ยอยู่ประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะครับอาจจะบวกลบได้นิดหน่อยอย่างเช่น 6 7 8 ประมาณนี้ครับจะเป็นระยะที่พอดีสำหรับการนอนนะครับ ขออนุญาตขอสไลด์ถัดไปเลยครับ รบกวนขอสไลด์ถัดไปนิดนึง โอเค ภาพนี้ให้ดูภาพนี้ก่อนนะฮะภาพนี้คืออะไรลองเดา นะฮะภาพนี้คืออะไรเอ่ย นะ ถ้าใคร อ่านเรื่องของการนอนหลับมาหรือเรื่องของ sleep medicine นะครับก็จะคุ้นชินกับภาพนี้ครับนะฮะภาพนี้คืออะไรภาพนี้คือ รูปแบบการนอนปกติของคนนะครับเขาจะดูอะไรบ้างนะฮะหนึ่งเขาจะดูเรื่องของตัวคลื่นสมองไฟฟ้านะครับคลื่นสมองไฟฟ้าเนี่ยจะค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับนะฮะเพราะนั้นเนี่ย เขาแบ่งการนอนเป็นอย่างนี้ครับถ้าเรามองภาพบนนะฮะ เราแบ่งการนอนเป็น2ส่วนใหญ่นะฮะส่วนที่เราเรียกว่า REM นะครับกับส่วนที่REM REM ข้างบนเห็นไหมครับกับอีกส่วนหนึ่งเราเรียกว่า non REM นะฮะส่วน REM กับ non REM มันต่างกันคือในส่วนที่เราเรียกว่า REM เนี่ยนะฮะลูกตาเราแม้ในช่วงหลับเนี่ยมันจะกรอกไปกรอกมาอย่างเงี้ยครับมันจะมีการกรอกไปกรอกมาของลูกตานะครับนะฮะเราเรียกว่า rapid eye movement นะครับถ้า non REM ก็คือ non rapid eye movement นะครับนะทีนี้ สองช่วงมันต่างกันยังไงผมพูดถึง non-REM ก่อน non-REM เราก็แบ่งเป็น stage อีกครับ stage 1 2 3 4นะครับ stage ที่สำคัญนะฮะแต่ละ stage ค่อนข้างสำคัญหมดแต่ stage ที่ร่างกายจะได้รับการพักผ่อนก็คือ stage 3 stage 4ที่เราเรียกว่า deep sleep หรือการนอนหลับลึก นะฮะซึ่งเราจะต้องการอันนี้นะฮะเราจะเห็นว่านะฮะในแต่ละช่วงการนอนนะครับนะฮะ stage 3 4รวมกันระยะเวลาเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้กลับมาในช่วง REM นะครับ REM เนี่ย มันจะเกิดการทำงานของอวัยวะอื่นๆร่วมนะฮะแม้กระทั่งเรานอนนะครับทั้งสมองนะครับช่วง REM เนี่ยคือช่วงที่สำคัญ ทำไมเราต้องการ REM เพราะ REM เนี่ยมันทำให้เกิดการทำงานของระบบ ประสาทอัตโนมัติเนี่ยทำงานดีขึ้นนะฮะอย่างเช่นมันเอาของเสียในสมองนะพวกเราคงเคยได้ยินเรื่องของคนที่เป็นพาร์กินสันเป็นความจำเสื่อมนะครับเป็นโรคอัลไซเมอร์มันเกิดจากปัญหาเนี่ยที่สมองเนี่ยมีของเสียอยู่นะฮะไปจับเป็น plaque ที่เราเรียกว่ากลุ่มของเสียที่เราเรียกว่า beta amyloid นะเขาพบว่า REM เนี่ยเมื่อนอนในช่วง REM เนี่ยมันจะทำให้สมองสามารถเอาของเสียพวกนี้ออกมาทิ้งได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าท่านสังเกตนะครับอันนี้ถึงอันนี้คือหนึ่งช่วงของการนอน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในคืนหนึ่งเราจะมีช่วงระยะช่วงหนึ่งช่วงของการนอนเนี่ยหลายช่วงนะครับโดยปกติจะประมาณ 3-4 ช่วงนะครับและสังเกตว่าในช่วงท้ายๆเนี่ยเราจะมีช่วงเวลาของเรมเนี่ย ยาวกว่าปกติยาวกว่าช่วงแรกๆนะครับเพราะช่วงนี้คือเป็นการจัดการระบบความคิดระบบข้อมูลในสมองนะความจำนะฮะมีคนเขาศึกษาอย่างนี้ฮะ เขาศึกษาว่า ให้ฝึกเปียโน ให้ฝึกเปียโนพร้อมกัน2คนนะฮะคนหนึ่งฝึกเปียโนเสร็จ แล้วก็ให้ไปนอน นะฮะอีกคนหนึ่งฝึกเปียโนเสร็จแล้วให้ไปทำอย่างอื่นไม่ให้นอนนะครับ แล้วกลับมานะครับมาแล้วก็ให้เล่นเพลงที่ฝึกไปก่อนหน้านี้เขาพบว่าคนที่ได้หลับสามารถเล่นได้ดีกว่าคนที่ไม่ได้หลับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการหลับเนี่ยซึ่งเข้าสู่ REM sleep เราเรียก REM sleep นะฮะ จะทำให้ระบบสมองเนี่ยทำงานได้ดีนะครับช่วยในเรื่องของความจำนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำงานอื่นๆในร่างกายด้วยนะทีนี้ในการหลับเนี่ยนะฮะก็จะมีการหลับถ้าเราดูอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นอัตราการเต้นของหัวใจนะครับอันนี้เป็นอัตราการหายใจนะครับนะฮะ อันนี้นะครับเป็นลักษณะการคั่งของเลือด ที่ไปคั่งที่อวัยวะเพศนะครับในอวัยวะเพศชายเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเราเห็นดูตรงนี้นะฮะถ้า เราอยู่ในช่วงที่มันเป็น REM sleep จะเห็นว่า heart rate อัตราการหายใจเพิ่มขึ้นแล้วค่อยๆลดลงในช่วง deep sleep เพิ่มขึ้นแล้วค่อยๆลดลงเพิ่มขึ้นแล้วค่อยๆลดลงนะฮะ เพราะนั้นเนี่ย เรามักจะคิดว่าการนอนหลับเป็นการพักผ่อนใช่การนอนหลับเป็นการพักผ่อนในช่วงนี้แต่ว่ามันมีบางช่วงร่างกายกลับทำงานมากกว่าปกติด้วยซ้ำนะฮะจะเห็นว่าช่วงนี้คือช่วง ของตื่นนะฮะช่วงนี้คือช่วงของตื่นจะเห็นว่าในบางช่วงเนี่ยอัตราการหายใจหรือว่าอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยสูงกว่าช่วงตื่นด้วยนะฮะเป็นช่วงที่ร่างกายทำงานเพื่อขจัดของเสียหรือจัดการระบบที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับนะฮะทีนี้เราก็จะเห็นนะเพราะนั้นเนี่ยแม้แต่เรื่องของระบบสืบพันธุ์นะครับเราก็เห็นว่าเลือดมันจะไปคั่งที่ บริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ของผู้ชายเนี่ยนะครับในช่วงเนี่ยครับช่วงที่เป็น REM เป็น REM เป็น REM เนี่ยครับเพราะนั้นเนี่ย ถ้า REM น้อย ช่วงที่เป็น REM sleep น้อยหรือ REM sleep ต่ำสิ่งที่เราเจอก็เจอโรคหลายอย่างรวมทั้งไปถึงเรื่องของความ เรื่องของการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศด้วยนะครับ รบกวนขอสไลด์ถัดไปเลยครับผม ทีนี้ถ้าเรามาดูกันง่าย ๆนะครับมาดูง่ายๆจากแผ่นเมื่อกี้นี้นะครับให้มันทำให้มันเป็นรูปง่ายๆก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับช่วงนี้เป็นการหลับธรรมดาหลับลึกแล้วเข้ามาสู่ในช่วงที่เราเรียกว่า REM sleep คือหลับฝันนะฮะหลับธรรมดาหลับลึกหลับฝันหลับฝันเพิ่มขึ้นหลับธรรมดาหลับลึกอาจจะน้อยลงนะครับแล้วก็สู่ช่วงหลับฝันยาวขึ้นนะฮะหลับธรรมดาแล้วก็อยู่ช่วงหลับฝันยาวขึ้นอันนี้คือภาพที่ควรจะเป็นนะครับที่ควรจะเป็นในคนที่นอนปกติ นะฮะ ช่วงนี้เวลาเราฝัน นะเราจะฝันช่วงไหน นะฮะ เรามักจะฝันช่วงไหน เคยสังเกตตัวเองไหมครับ นะจริงๆเขาบอกว่าช่วง REM sleep เนี่ยเป็นช่วงที่หลับแล้วจะฝันคือจริงๆการฝันฝันทุกช่วงครับ แต่ว่าช่วงที่เราจะจำความฝันได้เป็น REM sleep และเราจะมักจำความฝันได้ในช่วงรุ่งสาง เพราะอะไรเพราะช่วงนี้ REM sleep มันยาวกว่าที่อื่นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะจำความฝันได้นะครับในช่วงเช้าๆหรือก่อนตื่นเนี่ยฮะเราจะจำได้ค่อนข้างดีอันนี้คือ pattern นะครับนะฮะ pattern ที่เราต้องการนะครับในการนอนนะครับในการนอนนะครับผมขอตัวภาพถัดไป ทีนี้ท่านเห็นภาพนี้ท่านนึกถึงอะไรฮะ key สำคัญในการนอนนะครับ key สำคัญในการนอนก็คือ90นาทีแรกของการนอน นะฮะ90นาทีแรกของการนอนอยู่ตรงไหนครับอยู่ช่วงนี้ครับ อยู่ช่วงแรกนี่นะครับนะ ถ้า ในช่วงแรกถูกรบกวน ในการนอนถูกรบกวนอย่างเช่นเรากำลังจะหลับเคลิ้มๆจะหลับนะฮะถูกรบกวนด้วยสิ่งแวดล้อมอะไรก็ตามหรือแม้แต่ภาวะโรคของเราอย่างเช่น บางท่านนี่มีภาวะที่จะปัสสาวะบ่อยเป็นเบาหวานเนี่ยกำลังหลับหลับหลับเฮ้ยสะดุ้งตื่นหรือว่ามีปัจจัยอะไรมากวนเนี่ย pattern ของการนอนจะไม่ได้เป็น pattern แบบที่เราบอกไปแบบเมื่อกี้นี้นึกออกไหมครับนะฮะจะไม่ได้เป็น pattern แบบหลับธรรมดาสวยงามขึ้นเป็นโค้งหลับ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 แบบเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ละ pattern มันจะเหวี่ยงอย่างเงี้ยครับ ยึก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 นอนยึกซึ่งไม่มี REM sleep หรือ REM sleep จะน้อยลง พอ REM sleep น้อยลงปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรปัญหาที่เกิดขึ้นคือการทำงานบางส่วนของร่างกายที่ต้องการ REM sleep อย่างเช่นเรื่องของการสร้างความจำเรื่องการทำงานของสมองบางอย่างหรือการขจัดของเสียในสมองบางอย่างออกไปเนี่ยมันทำงานน้อยลง นะพอมันทำงานน้อยลงปัญหาก็คือว่า ร่างกายเราก็จะทรุดโทรมได้เร็วขึ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ย คีย์สำคัญคือ90นาทีแรกของการนอนคือเวลาทอง เพราะนั้นก่อนจะนอนต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับนะฮะต้องเตรียมตัวให้พร้อมทีนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวอะไรบ้างนะผมขอสไลด์ถัดไป นะ ทีนี้ ก่อนที่เราจะมาดูว่าเราจะเตรียมตัวอะไรบ้างเนี่ยขอให้ดูนี้ก่อนนะ ในแต่ละคนนอนไม่เท่ากันนะ ฮะแต่ละช่วงวัยช่วงอายุนอนไม่เท่ากันนะครับนะฮะสังเกตนะครับอันนี้คือช่วงเด็ก นะฮะเด็กเล็กเลยนะครับเด็กเล็กนะครับแล้วก็ เด็กทารกนะครับเด็กค่อยๆโตขึ้นนะครับวัยรุ่นนะครับ ผู้ใหญ่นะครับหรือว่าผู้สูงอายุนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นคือนะฮะระยะเวลาการนอนจะไม่เท่ากันสีน้ำเงินนะฮะคือช่วงระยะเวลาการนอนที่เรา แนะนำหรือ recommend ให้นอน ควรจะเป็นเท่านี้นะครับควรจะเป็นเท่านี้อย่างเช่นเด็กเล็กนะครับเราอยากให้นอน 14-17 ชั่วโมง 1-3 เดือนนอนไปเลยครับนอนไปเลย นะฮะควรให้เด็กนอนเยอะๆคำถามทำไมคือต้องให้เด็กนอนเยอะๆ เพราะว่าการนอนมันทำให้เซลล์ประสาทมันสามารถสร้างหรือพัฒนาตัวเองได้ นะซึ่งถ้าเรารู้นะครับว่า เซลล์ประสาทเนี่ยมันจะแบ่งตัวหรือพัฒนาตัวเองได้ดีเนี่ยอายุไม่เกิน5 ขวบ นะฮะเพราะนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ให้นอนเยอะได้นะยิ่งช่วงแรกเนี่ยเซลล์ประสาทพัฒนาดีเนี่ยนอนเยอะนะครับให้นอนเยอะๆนะครับนะฮะ นะพอขยับขึ้นมาพอในช่วงที่แบบเอ้ยเริ่มเข้าโรงเรียนระยะเวลานอนน้อยลงเห็นไหมครับนะฮะตั้งแต่ประมาณ6 ขวบถึง 13 ขวบเนี่ยก็นอนน้อยลงนะเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะบางโรงเรียนก็จะมีให้นอนกลางวันนะครับในช่วงเด็กก่อนวัยเรียนนะครับแล้วพอเข้าเนี่ยนะครับประมาณสักนี้ก็ช่วงนอนกลางวันก็ลดลงนะครับนะแล้วก็ช่วงระยะเวลาการนอนที่ต้องการนอนก็ลดลงเรื่อยๆนะฮะผู้สูงอายุเนี่ยครับยิ่งต้อง มีระยะเวลาการนอนยิ่งน้อยเลยเพราะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมผู้สูงอายุนอนน้อยนะครับไม่ต้องแปลกใจมันเป็นอันนี้ในช่วงวัยของท่านนะครับในช่วงวัยของท่านแต่สำคัญคือต้องนอนให้ครบนะฮะอันนี้คือท่านดูสีฟ้า สีฟ้านี่คือระยะเวลาการนอนอย่างน้อยที่เราต้องการ นะครับอย่างน้อยที่เราต้องการในแต่ละช่วงวัยแต่สีน้ำเงินคือเนี่ย โอเคคือช่วงที่เราต้องการเลยนะครับช่วงที่เราต้องการเลยแต่ถ้าออกมาฝั่งนี้เนี่ยจะค่อนข้างเป็นนอนเยอะเกินไปแล้วนะครับนอนเยอะเกินไปอย่างผมยกตัวอย่างเช่น วัย เริ่มมาเป็นวัยทำงานนะครับนะฮะการนอนอยู่ประมาณ 7-9 ชั่วโมงเท่านั้นพอละนะฮะจริงๆควรที่อยู่ที่ 7-8 ชั่วโมงนะการนอนมามากกว่า 10 หรือเกิน 10 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือจะเห็นว่าถ้าท่านฟังตั้งแต่แรกกราฟจุดนั้นคือยิ่งนอนน้อยน้ำหนักขึ้นได้เยอะได้ง่ายพอนอนมาอยู่ในช่วง 7-8 น้ำหนักอยู่กำลังดีและหลังจากนอน 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงน้ำหนักเริ่มทะยานขึ้น มันทำให้กระบวนการเมตาบอลิซึมร่างกายเนี่ยลดลงอีกเหมือนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่นอนเหมาะสมคือช่วงสีน้ำเงินนี้นะครับผมขออนุญาตขอ สไลด์ถัดไปครับ ตรงนี้ผมขอให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ อันเนี้ยเราจะเห็นนะฮะเหมือนนาฬิกาชีวิตเราเรียกตรงนี้ว่า circadian cycle นะฮะคำว่า circadian cycle เรานึกถึงนาฬิกาชีวิตเนาะคนเราต้องตื่นตอนเช้านอนตอนกลางคืนทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับเรามาดูนี้มันมีคำอธิบายครับอย่างนี้ครับ ตัวที่ทำให้เกิดการหลับหรือการง่วงหลับเนี่ยคืออันนี้ คือเมลานินนะฮะ คือเมลานินเมลาโทนินเนี่ยครับจะทำเป็นตัวที่ทำให้เกิดการหลับเราจะเห็นว่า เมลานินเนี่ยตอบสนองกับ ช่วงกลางคืนเห็นไหมฮะสีมันจะเริ่มมืด นะเพราะนั้นเนี่ยเมื่อเมลานินค่อยๆเพิ่มนะครับเมื่อเมลาโทนินค่อยๆเพิ่มเนี่ยนะความง่วงตรงนี้เราเรียกว่า sleep load นะฮะ sleep load เนี่ยกลางวันเราจะน้อยนะฮะแต่เราจะค่อยๆสะสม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 ขึ้นมา โดยปกติ sleep load จะสูงสุดในอยู่ช่วงประมาณ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม นะฮะนี่คือช่วงเวลาที่ควรนอน นะ บางคนนี่นอนนะฮะบางคนอาจจะนอนกลางวันนะครับหรือไปนอนช่วงเย็นมันตรงนี้อย่าเพิ่งนอนนะฮะยิ่งคนที่นอนยากเนี่ยนะครับช่วงเย็นอย่าเพิ่งนอนขอร้องไว้เลยเพราะว่ามันทำให้ sleep load ที่เราสะสมไว้มันลดลงพอ sleep load ลดลงเนี่ยครับตรงนี้เริ่มใหม่จะไปนอนอีกทีนู่นกลางตีหนึ่งตีสองนู่นซึ่งเลยช่วงเวลาที่ควรจะนอนแล้วมันจะผิดการเมลาโทนินไม่หลั่งนะฮะเพราะนั้นเนี่ย เราจะเห็นว่าช่วงเวลาที่ควรนอนอยู่ประมาณ3 ทุ่มถึง4 ทุ่มตามกลไกการทำงานของนาฬิกาชีวิต ซึ่งเมลาโทนินเป็นตัวบ่งบอกนะฮะซึ่งมันก็จะอยู่ในช่วงเวลากลางคืนนะครับเมลาโทนินจะลดลงในช่วงเช้านะครับ ประมาณสักตี 3ตี 4นี่จะเริ่มช่วงลงนะครับประมาณตี 5 6 โมงเป็นช่วงที่เราควรจะตื่น นะครับ แล้วก็จะเข้าสู่ cycle ใหม่นะครับ เข้าสู่ cycle ใหม่นะครับ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงของการตื่นนะฮะการตื่นนะครับ อันนี้คือการทำงานปกติของเรานะฮะ ในระยะเวลาที่ควรนอนแต่ว่านะครับต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า นะครับ มันจะมีบางคนเป็นบุคคลพิเศษนะครับ บุคคลพิเศษคนนี้ก็คือเขาอาจจะ ง่วง นอนช่วงนี้ หรือเมลาโทนินหลั่งออกมาช่วงประมาณหลังเที่ยงคืนก็เป็นไปได้นะครับนะฮะ บุคคลพวกนี้ก็จะเป็นพวกเราเรียกว่า evening person ก็คือ จะทำงานได้ในช่วงกลางคืนดีนะครับนะแล้วตื่นสาย กับอีกกลุ่มหนึ่งเป็น morning person คือทำงานตั้งแต่เช้าเลยแต่นอนเร็วนะครับ อันนี้ก็ขึ้นแต่ละบุคคลครับขออนุญาตเป็นสไลด์ถัดไป ทีนี้สิ่งที่จะ เรียนทุกท่านอีกนิดนึงนะเมื่อกี้ท่านเห็นกระบวนการของตัวเมลาโทนินที่มันหลั่งแล้วนะทีนี้เรามาดูกลไกนิดนึงนะครับ ว่าในกลไกเมลาโทนินมันหลั่งเนี่ยมันหลั่งจากไงฮะ แสง นะเมื่อมีแสงมากระทบเมื่อกี้เราเห็นว่าเมลาโทนินจะเริ่มหลั่งเนี่ยก็ต่อเมื่อแสงมันลดลงเห็นไหมครับ เมื่อมีแสงมากระทบกับตานะครับ ตาเนี่ยที่เรตินาจะส่งสัญญาณไปที่สมองนะครับนะฮะ บริเวณที่เราเรียกว่า suprachiasmatic nucleus นะครับ ซึ่งตัวนี้จะส่งสัญญาณออกมานะครับ ไปที่ต่อมไร้ท่อต่างๆนะครับทำให้เกิดสารสื่อต่างๆทำให้เกิดกระบวนการนอนกระบวนการควบคุมร่างกายนะครับ หรือเรื่องของการทำงานสรีรวิทยาที่ขึ้นอยู่กับรอบของการทำงานปกตินะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าท่านจะนอน นะครับ ใกล้ๆนอนควรเปิดมือถือไหมฮะ เขาบอกว่าคนนะฮะ คนที่มีปัญหาการนอนไม่หลับนะครับ มักจะมีเปิดมือถือก่อนนอนเนี่ยประมาณ 30 นาที นะครับนะฮะ เขาบอกว่าระยะเวลาที่เหมาะคืออย่างน้อย 1 ชั่วโมง นะครับ 1 ชั่วโมงนี้ไม่ควรให้มีแสงสีฟ้า ไม่ใช่แค่มือถืออย่างเดียวนะฮะโทรทัศน์ แสงนีออนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย เนื่องจากที่บอกไงฮะเนื่องจากว่าตามันรับแสงสีฟ้า มันก็เลยทำให้สมองยังทำงานมีการสั่งงานอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ห้องนอนควรจะเป็นห้องนอน หมายความว่า ห้องนอนของท่านไม่ควรจะต้องทำกิจกรรมอื่น ๆ อะไรเลย เตียงนอนควรจะเป็นเตียงนอน เตียงนอนเนี่ยมีหน้าที่ทำให้นอนหลับพักผ่อนอย่างเดียวนะฮะ ในงานศึกษาของฝรั่งเขาบอกว่าเตียงนอนมีหน้าที่2อย่างนะครับอย่างหนึ่งคือไว้นอน อีกอย่างหนึ่งไว้คือกิจกรรมทางเพศสัมพันธ์แค่นั้นเองนอกนั้นไม่ให้ทำบนเตียงนอนแต่พวกเราเนี่ยชอบนะฮะนะนอนดูโทรทัศน์บนเตียงนอนอ่านหนังสือบนเตียงนอนนะครับอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยจะทำให้เราหลับยากขึ้นกว่าเดิมนะครับนะฮะแล้วยิ่งเราเปิดไฟต่อให้เป็นไฟโคมเนี่ยก็ทำให้กระบวนการพวกนี้มันยังทำงานอยู่แล้วมันเกิด delay ทำให้พวกเรานอนยากขึ้นนะครับผมขออนุญาตสไลด์ถัดไปครับ ทีนี้ นะสิ่งที่จะให้เห็นนะครับ ช่วงนี้คือช่วงนะฮะถ้าเรามองช่วงนี้คือ4นะฮะ4โมงอันนี้คือช่วงเที่ยงคืนนะครับนะฮะอันนี้คือช่วงกลางวันปกตินะครับ ผมอยากให้ดูตรงนี้ฮะ ถ้าเราดูตรงนี้นะฮะตัวสีแดงก็คือตัวพลาสมาเมลาโทนินนะครับเราจะเห็นว่าพลาสมาเมลาโทนินเนี่ยนะจะค่อยๆเพิ่มนะครับขึ้นนะครับแล้วสูงสุดอยู่ประมาณสักประมาณตี 3แล้วก็ค่อยๆลดลงนะครับนะ อีกตัวหนึ่งที่จะเห็นก็คือตัว core temperature core temperature ก็คืออุณหภูมิแกนกลางของร่างกายของเรานะฮะในอุณหภูมิแกนกลางของร่างกายของเราเนี่ยจะค่อยๆลดลง นะฮะจะค่อยๆลดลงเพราะฉะนั้นนะฮะ บางคนชอบอย่างนี้เนื่องจากว่าเป็นอยู่เป็นคนกรุงเทพเนาะมีเวลาน้อยแต่อยากออกกำลังกายอยากดูแลสุขภาพ ไป ออกฟิตเนสตอน2 ทุ่ม ตอนทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มเนี่ยอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ core temperature เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นพอ core temperature เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดอะไรปัญหาคือการนอนมันจะนอนไม่ได้เนื่องจากว่าการนอนสัมพันธ์กับอุณหภูมิของร่างกาย นะหรือ รับประทานอาหาร นะรับประทานอาหารดึกๆนะพวกเราถ้าเป็นคนกรุงเทพก็อาจจะประมาณ2 ทุ่มหรือ1 ทุ่มอะไรประมาณนี้บางคนแบบเลิกงานก็6 โมงแล้วกว่าจะเดินทางกลับอะไรอย่างนี้ถึงบ้านทานข้าว2 ทุ่ม พอทานข้าวเนี่ยเมื่อเกิดการ metabolize core temperature ก็สูงขึ้นนะครับพอ core temperature สูงขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือว่ามันจะทำให้เรานอนไม่หลับ นะเพราะนั้นในการรับประทานอาหารนะที่ควรจะเป็นก็คือควรทานรับประทานอาหารก่อนเวลา2 ทุ่ม นะฮะอันนี้ควรเลยนะ แต่ว่าเข้าใจว่าพวกเราอาจจะทำได้น้อยนะครับนะก็อาจจะต้องใช้ยาหรือใช้วิธีการอื่นเข้าช่วยนะครับนะฮะ นะครับแล้วก็ไม่ควรออกกำลังกายนะครับไม่รู้ควรออกกำลังกายแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของแผนไทยนะแผนไทยเราจะเจอมี ทฤษฎีที่บ่งบอกว่าเอ้ยจริงๆอ่ะบางอย่างมันต้องทำให้ร่างกายมันเพิ่มเหมือนกันนะครับผมขออนุญาต ถ้าท่านจำ pattern นี้ได้นะครับถ้าท่านจำ pattern นี้ได้นะครับ pattern นี้คือ pattern การนอนถูกไหมครับนะในหนึ่งช่วงการนอนนะครับ นอน REM เข้ามา stage 1 2 3 deep sleep เข้ามา REM 1 2 3 deep sleep เข้ามา REM นะครับมีตื่นบ้าง1 2 3 deep sleep เข้ามา REM 1อันนี้คือคนปกติด้านบนสีฟ้าคือคนปกติ แต่อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้คือคนที่มีภาวะเราเรียกโรคนี้ว่า fibromyalgia fibromyalgia คืออะไรนะฮะมันเป็นภาวะที่มันมีการ เราเรียกว่ามีอาการอักเสบของปลายประสาทนะครับนะฮะ ออฟฟิศซินโดรมเป็น fibromyalgia แบบหนึ่งนะครับนะฮะมีการเกร็งมีการ stress มี tension ของกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นแล้วมันทำให้เกิดกระแสประสาทย้อนขึ้นไปสมองทำให้สมองไวต่อกระบวนการถูกสิ่งเร้า นะเมื่อมีสิ่งเร้าขึ้นนะฮะการนอนก็จะนอนไม่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในคนปกติเนี่ยนะฮะเราก็ยังเห็นรอบการนอนอยู่นะครับแต่ในคนที่เป็นไฟโบรไมอัลเจียพวกนี้จะมีการปวดเรื้อรังและปวดทั่วร่างกายเลยนะครับก็จะทำให้ภาวะการนอนไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาทางด้านร่างกายอย่างหนึ่งอย่างเช่นเรื่องโรคไฟโบรไมอัลเจียหรือการปวดเรื้อรัง นะมันเลยทำให้คุณภาพของการนอนเนี่ยมันแย่ลงนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าในกระบวนการทางแผนไทยมันมีวิธีที่เข้ามาจัดการเขาด้วยนะครับผมขออนุญาตสไลด์ถัดไปเลยครับนะ สิ่งที่ เราพยายามทำนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอแผนไทยหรือคุณหมอแผนปัจจุบันก็ตามนะฮะ เราพยายามทำเพื่อดึงคนไข้เข้ามาสู่ช่วงเวฟนี้ครับ อันนี้เป็นคลื่นสมอง นะฮะนี้เป็นคลื่นสมองของคนในแต่ละช่วงนะครับนะฮะคลื่นสมองของคนในแต่ละช่วงนะครับอันนี้คือช่วงที่เราตื่นนะฮะช่วงเราตื่นเป็น wake state waking state นะฮะเราตื่นนะฮะก็จะอยู่ประมาณสัก14 ถึง 30 ครั้งต่อวินาทีนะครับนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเคลิ้มเคลิ้มหลับ นะฮะเป็นช่วงที่เราเคลิ้มเคลิ้มหลับนะฮะ สิ่งที่เราพยายามจะทำทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการ relaxation นะครับหรือเรื่องของการทำ meditation หรืออะไรต่างๆเนี่ยเพื่อจะดึงคลื่นสมองเราเนี่ยเข้ามาสู่ช่วง ภาวะนี้ครับและมันจะทำ เราภาวะที่เราเรียกว่าเป็นการเปิดประตูแห่งการหลับนะฮะ Gate of Sleep นะครับแล้วก็จะเข้าสู่คลื่นเดลต้าเทต้าแล้วก็เดลต้าต่อไปนะตรงนี้จะทำให้เราหลับได้และหลับได้มีคุณภาพดีนะ ตัวนี้เป็น key สำคัญกระบวนการคือทำยังไงก็ตามให้คลื่นสมองเรามาอยู่ตรงนี้เพื่อเปิดประตูแห่งการหลับนะครับผมขออนุญาตขอสไลด์ถัดไป กระบวนการหนึ่งคือการผ่อนคลาย peace and <laughs> relaxation นะครับทำให้เกิดการสันติและสงบสุขนะครับนะกระบวนการพวกนี้ทำอะไรนะฮะทำได้หลายอย่างนะครับ อย่างเช่น กระบวนการออกกำลังกายที่ผนวกกับการหายใจนะฮะ breathing exercise นะครับ ยกตัวอย่างได้ไหมครับ โยคะใช่ครับ มีอะไรอีก ชีกง ของไทยเรามีไหม ฤาษีดัดตนนะครับ พวกนี้ได้หมดนะครับนะฮะเป็นการที่ออกกำลังกายพวกนี้จะทำให้เราเข้าสู่สภาวะที่ผ่อนคลายมากขึ้นทั้งกล้ามเนื้อแล้วก็จิตใจ สิ่งที่ตามมาอีกสิ่งอันหนึ่งคือวิธีอันหนึ่งคือเรื่องของการที่เราทำเรื่องของทำสมาธิ นะครับ การทำสมาธิหรือการทำ body scan body scan เนี่ยมันเป็นการทำให้เรารู้ตัวเหมือนกันเรารู้ตัวทั่วพร้อมครับ นอนแล้วก็เรารู้สึกตัวว่าเท้าแขนขาศีรษะอะไรเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นการ เป็น body scan ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะครับ หรือการฟังเพลงแม้กระทั่งการมองภาพวิวสวยๆนะ บางคนก็จะมีภาพที่เป็นภาพต้นไม้ภาพวิวสวยๆที่อยู่ในห้องครับ มองแล้วทำให้เกิดการสงบ พวกนี้จะทำให้การหลับเนี่ยนะครับ ได้ดีขึ้นและมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ ขออนุญาตสไลด์ถัดไปเนี่ยรูปอย่างเช่นรูปอย่างนี้ครับ และรูปอย่างนี้จะมีเพลง มีงานวิจัยนะครับว่าการฟังเพลงลักษณะในคลื่นที่เป็นคลื่นที่มีการเสียงผสมเป็นเช่น มีเสียงของธรรมชาติร่วมกับบทเพลงเบาๆ แล้วก็ไม่มีความถี่ของเสียงเนี่ยสูงมากเนี่ยครับ มันจะสามารถดึงสมองเราเข้าสู่ alpha wave เพื่อจะเข้าสู่กระบวนการนอนหลับได้ดีขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นบางคนใช้วิธีการอย่างนี้ครับ นอนไม่หลับเปิดเพลง ฟังพระสวดพวกนี้จะดึงเราเข้าสู่คลื่นที่เป็นตัวไอ้นี่ alpha wave ได้แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนเปิดประตูแห่งการนอนหลับของเรานะครับ เข้าสู่ theta wave และเป็น delta wave ต่อไป นะทีนี้